สวัสดีครับมาพบกับ Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 นะครับ ปี 2014 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 629,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีออกรถจบ0 บาทได้เลยครับ รวมจัดรวมโอนประกันภัยชั้น 1 เรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนก็จะตกงวดละเพียง 12,000 บาทครับ 72 งวดหรือ 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ 3,000 ซีซีครับ รถสวยครับไม่เคยชนหนักครับผม สีดำสวยงามรอบคันครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของขับ 2 นะครับ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ 20 ครับ แม็กสวยยางใหม่นะครับ ยางดอกเต็มครับผม ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ซอกเดิมครับ น็อตไม่เคยขยับ ฝากระโปรงเดิมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตไม่เคยขยับครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ สีสวยงามๆรอบคันนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มีแอร์แถว 3 นะครับ ซอกฝาท้ายก็เดิมครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับ ภายในเป็นสีครีมนะครับ แผงประตูสวยๆครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีครีมไม่มีขาดไม่มีแตกเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เบาะสองกระสาดเรียบร้อยครับ สภาพภายในสวยครับไม่โทรมครับผมมีจอนะครับมีจอมีกล้องถอยพร้อม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในสภาพกริบๆเลยครับ เบาะไม่โทรมครับไม่มีแตกไม่มีขาดแอร์แบ็คคู่นะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับซอยโกสุมร่วมใจกรุงเทพครับสนใจโทร 061_4432829 ครับ